ครับขณะนี้กำลังนำทุกท่านขึ้น วัดพุทธบาทสุทธาวาส อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง ซึ่งห่างจากพุทธสถานวัดพงชัยประมาณ ห้ากิโลเมตรถึงทางแยกตรงนี้ และจากนี้ไปอีกห้ากิโลเมตรจะถึงวัด ครับ ซึ่งวัดพุทธบาทสุทธาวาสก็เป็นวัดที่ มีชื่อเสียงติดในสิบ สิบอันดับ ที่สถานที่อัศจรรย์อันซีนของจังหวัดลำปาง ครับ ซึ่งหลวงพ่อไพบูลย์ ได้มา สร้างไว้เมื่อ ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ตอนนี้ก็มี พุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านที่เข้ามากราบนมัสการ รอยพุทธบาท รอยพุทธบาทภูผาแดง และ วัดพุทธบาท สุทธาวาสข้างบนนู้นที่ขึ้นไปก็จะ มี จุดชมวิวชมดอยมีพระธาตุอะไรต่างๆมากมาย ก็สามารถดูในในในคลิปต่างๆที่นักท่องเที่ยวได้แชร์ไปได้โพสต์ลงไปนะได้ แต่วันนี้ก็จะ นำทุกท่านขึ้นไปชมข้างบนนู้นกัน แต่อาจจะคลิปอาจจะไม่ได้ต่อเนื่องเนาะแต่นี้ขอถ่ายเส้นทางนี้ให้ดูก่อน ซึ่งตรงนี้หลวงปู่ก็มาหลายครั้งหลายคราแล้วก็เคยมาสร้างบันไดขึ้น ข้างบนนู้น ทำบันไดเหล็กสมัยนั้นที่หลวงปู่ไพบูลย์ กำลังเริ่มสร้างใหม่ๆ หลวงปู่ก็เคยมาช่วยกันทำบันไดขึ้นไป รถสามารถจอดไว้ที่ลานวัดด้านล่างแล้วก็ขึ้นรถบริการของทางวัดขึ้นไปเนื่องจากว่ามันเป็นเขาค่อนข้างจะสูงชันนิดหนึ่งเพื่อความปลอดภัยก็ต้องใช้รถบริการของทางวัดขึ้นไป หลังจากนั้นก็ไปได้ครึ่งทาง ครึ่งทางก็จะไปจอดไว้แล้วก็เดินขึ้นไปอีกประมาณ ประมาณสัก ระยะทางถ้าทางตรงก็ประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตรเลยนะแต่ถ้าทางเดินตามทางบันไดก็ น่าจะมากกว่านั้นเนาะ ก็คนที่แข็งแรง มีพละกำลังก็สามารถขึ้นได้ ส่วนคนที่ ไม่มีกำลังพอก็ ดูชมจาก ในภาพในคลิปได้ บนยอดดอยนู้นที่มองเห็นริบๆนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้นกัน แต่ว่าต้องจอดรถไว้ด้านล่างก่อน ครับข้างบนนู้นจะมีจุดช่วงนี้เป็นหน้าหนาวด้วยหน้าหนาวก็จะมี มีหมอกชมหมอกชมวิว อาจจะมองไม่เห็น ชุมชนเมืองด้านล่างเนื่องจากมีหมอกบังก็เราก็ชมหมอกชมธรรมชาติเอาแล้วกันเนาะ ครับ ระยะทางระยะทางระยะทางเข้ามา ห้ากิโลเมตร ซึ่งดอยลูกนี้เป็นแนวเขตแบ่งระหว่างอำเภอแจ้ห่มกับ อำเภอเมืองปาน ฝั่งด้านฝั่งนู้นเป็นอำเภอเมืองปาน ฝั่งที่เราก็วิ่งกำลังวิ่งเข้านี่คืออำเภอแจ้ห่ม เขตติดต่อ อำเภอเมืองปานและอำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ภายบนดอยยอดดอยนั้นก็มีถ้ำ ถ้ำธรรมชาติ สลับซับซ้อนหลายถ้ำหลายนั้น เยอะเหมือนกัน แต่ถ้าจะมาจริงๆก็ต้องใช้เวลาอยู่ที่นี่หลายวันถึงจะเที่ยวได้ครบ ถ้ามาวันเดียวก็ คงจะดูได้บางส่วน บางส่วนนะ ก็ ใครสนใจก็ลองลองเข้ามาดูกัน มาเที่ยวมาชมมาไหว้พระ สองข้างทางก็เป็นป่าละเมาะป่าเขาต้นไม้ ธรรมชาติ หน้านี้ก็ใบก็ยังเขียวชอุ่มอยู่ แต่ถ้าหน้าแล้งก็จะแห้งแล้งตามธรรมดา เนื่องจากว่าเป็นพืชต้นไม้ที่อยู่บนดอย ถ้าน้ำแห้งเขาก็จะต้อง ผลัดใบเพื่อ ให้ชีวิตเขารอด เปลี่ยนใบใหม่ขึ้นมา ใบเก่าก็ผลัดไป เป็นธรรมชาติที่เขาสรรสร้างมาเพื่อให้ธรรมชาติได้ ปรับตัวเข้ากับ ภูมิอากาศได้ดี ถึงเวลาหน้าแล้งก็ต้องผลัดใบ เพราะว่าถ้ามีใบอยู่ลำเลียงอาหารมาเลี้ยง ก็ลำบาก เพราะน้ำมันแห้งเนาะ เขาก็มีธรรมชาติก็มีวิธีของเขาที่จะปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติ มนุษย์เราก็เช่นเดียวกันนะ ถ้าเราอยู่ที่ไหนภูมิประเทศไหน ถ้าเราปรับตัวเข้าได้เราก็สามารถอยู่ตรงนั้นได้ แต่ถ้าเราไปยึดติด กับชีวิตเดิมๆของเราเชื่อว่าเราอยู่เคยอยู่ในเมือง จะต้องมีห้องแอร์มีที่อยู่อย่างลมอย่างสมบูรณ์ แต่ถ้าเรามาอยู่ป่าถ้าเราปรับตัวไม่ได้ เราก็อยู่ไม่ได้ ดังนั้นเราจะอยู่ที่ไหน ถ้าเราปรับตัวได้ดี ปรับตัวเข้ากับภูมิประเทศนั้นได้เราก็อยู่อย่างมีความสุข แต่ละประเทศก็มีภูมิประเทศแตกต่างกันไป มีร้อนมีหนาวมีฝนมีทะเลทราย ก็ต้องปรับตัวเข้าไปครับ มนุษย์เราก็เป็นสัตว์โลกสัตว์โลกชนิดหนึ่งสัตว์โลกประเภทหนึ่ง ที่สามารถปรับตัวเข้ากับธรรมชาติได้อย่างดี ระหว่างนี้ระหว่างเดินทางก็ชมสองข้างทางไปเนาะ ทางอาจจะคดเคี้ยวบ้างก็เป็นธรรมดา ทางขึ้นดอยขึ้นเขา ก็ต้องคดเคี้ยว ถ้าตัดตรงเลยมันก็ จะค่อนข้างจะลำบาก คดเคี้ยวลัดเลาะไปตามไหล่เขาก็ การก่อสร้างก็ทำให้งบประมาณลดน้อยลงไป ณ จุดทางแยกนี้เราจะตรงไปนะครับตรงไปถ้าเลี้ยวขวาเข้าอำเภอเมืองปาน ไปน้ำตกแจ้ซ้อนแต่เรายังไม่ไปแต่เราจะขึ้นข้างบนนู้น ตรงไปก่อนครับ ตรงไป จะไปที่วัดพระพุทธบาทสุทธาวาส ตรงไปเรื่อยๆคราวนี้รถจะขึ้นดอยนิดนึง เมื่อถึงตรงป้ายนั้นเราจะแยกซ้ายนะครับแยกซ้ายถ้าตรงไปโน่นจะขึ้นดอย ไม่สามารถเอารถนำขึ้นได้เราต้องเลี้ยวซ้าย ไปจอดที่ลานจอดรถแล้วขึ้นรถบริการ ขึ้นรถบริการไป เลี้ยวซ้ายไปเลยครับ ข้างบนยอดดอยโน้นได้เห็นโน้นเนาะเดี๋ยวจะขึ้นบนนั้นกัน ตอนนี้เราขึ้นชมตรงนี้ก่อน ชมตรงนี้ก่อน ก็มาถึงแล้วถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาเขาก็จะจอดตรง จุด ขึ้นรถนี้แต่วันนี้มากับหลวงปู่หลวงปู่จะไม่ให้จอดตรงนี้หลวงปู่จะพาขึ้นไปวัดบนวัดก่อนครับ ขึ้นไปวัดก่อนตามถนนไปเลยครับ จะเห็นรถจอดตรงนี้เยอะกันเพราะเขาคงมานอนที่นี่กันแต่เรายังไม่ขึ้นเราจะไปวัดก่อนครับ ขึ้นข้างบนขึ้นตามถนนขึ้นวัดบนวัด พอนักท่องเที่ยวเข้ามาเขาจะไม่ขึ้นไปวัด แต่หลวงปู่จะพาขึ้นไปบนวัด ไปไหว้พระข้างบนก่อนครับ ไหว้พระข้างบนนั้นจะมีพระสมปรารถนาถ้าได้ไหว้แล้วก็จะสมปรารถนา ดังที่เราต้องการที่เราปรารถนาไว้ ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงบริเวณลานจอดรถด้านบนวัด พุทธบาทสุทธาวาสครับ ครับวันนี้ก็มีคณะศรัทธาญาติธรรม เข้ามากราบพระกัน ซึ่งก็จะมี มากราบกันเป็นประจำอยู่แล้ว ก็จะ เดินถ่ายดูให้ชมบรรยากาศโดยรอบก่อนเนาะ ข้างบนนี้ วิหารพระ สมปรารถนา ซึ่งหลวงปู่ก็เคยมาถ่ายให้กับทุกคนได้ดูได้ ได้มากราบกันแล้ววันนี้มาขอพรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกคนทุกท่านอธิษฐานเอานะว่า ปรารถนาสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็จะได้รับ สิ่งนั้นสมปรารถนา ตอนนี้จะ เลี้ยวไปถ่ายบรรยากาศให้ชมด้านนอก ซึ่งเป็นบรรยากาศที่มี ธรรมชาติหมอก ลง ขาวไปทั่วนะแต่ก็ไม่ไม่หนาเท่าไหร่พอมองเห็นแต่ถ้าหมอกลงหนาๆนี่ก็จะมองมองทิวทัศน์ข้างนอกข้างล่างไม่เห็น วันนี้ก็พอมองเห็นได้ ครับด้านบนนู้นนะครับก็สามารถขึ้นไปได้โดย มีรถบริการรับส่ง ขึ้นไป ครึ่งทาง ครึ่งทางจุดขาวๆนะจะมีที่จอดรถแล้วก็เดินขึ้นไปอีกประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตร เป็นภูเขาผาภูเขาหิน ยอดแหลมๆบนนั้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะฝากให้ทุกคนทุกท่านได้ ไหว้พระสมปรารถนา กันไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านอธิษฐานปรารถนา ในสิ่งที่ทุกท่านปรารถนาขอจงสำเร็จ สมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ